เอาจริงๆมันเริ่มมาตั้งแต่ช่วงโควิด หลายๆคนก็น่าจะแบบต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่แบบต้องย้อนกลับมา ดูแลสุขภาพมันกระทบไปถึงแนวความคิดบางอย่าง ตอนนั้นเราคิดถึงเรื่องทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา แล้วก็คิดไปถึงเรื่องความสมดุล เมื่อ2 ปีที่แล้วมาชื่อ Symbiosis ตอนนั้นเราคิดถึงเรื่องการที่สิ่งมีชีวิต2สปีชีส์มาอยู่ร่วมกันมันต้องพึ่งพาอาศัยกัน ตอนนั้นมันก็จะเป็น balance ในอีกแบบหนึ่ง พอพัฒนางานต่อจากชุดที่แล้ว Symbiosis เนี่ย พอพูดถึง ความสมดุลอะเรานึกถึงน้ำหนักขึ้นมา ก็เลยพัฒนาต่อจากเรื่องของน้ำหนักมาเป็นผลงานชุดนี้ ช่วงที่กำลังคิดถึงเรื่องน้ำหนักเนี่ย มันมีช่วงหนึ่งที่เราไปนึกถึง วรรณกรรมที่เคยอ่านสมัยเรียนของมิลานคุนเดราชื่อ The Unbearable Lightness of Being นะคะ ก็คือเราชอบแนวคิดบางอย่างจากหนังสือเล่มนี้ที่เกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่เรายึดถือไว้ในชีวิตของเราว่าจริงๆแล้วชีวิตเราควรที่จะ หนักหรือเบากันแน่ แล้วเราก็เลยเอา แนวคิดอันนี้มาพัฒนาต่อในงานชุดนี้ เราตั้งคำถามว่าในชีวิตของเราเนี่ยสิ่งที่เรายึดถือในชีวิตของเราเนี่ยจริงๆแล้วน้ำหนักมัน หนักหรือเบากันแน่ แล้วก็ใช้เทคนิคทางจิตรกรรม วิธีการเพ้นสร้างน้ำหนักลวงตาขึ้นมา มีการใช้รูปทรงต่างๆ ใช้สัญลักษณ์ส่วนตัว ซึ่งความเป็นส่วนตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบเป็นส่วนตัวขนาดนั้นนะคะ แต่หมายถึงว่าเป็นสัญลักษณ์ที่มันกระทบใจเราอย่างเช่น รูปทรงของหยดน้ำ มันมี4ความคิดที่เกิดขึ้น ในระหว่างงานชุดนี้นะคะ ก็คือรูปทรงของหยดน้ำตา ขาของนางเงือก ทางเลือกของหอยทาก อันสุดท้ายคือปริมาตรของความคิด พูดถึงรูปทรงของหยดน้ำตา รูปทรงของหยดน้ำที่จริงๆเราใช้รูปทรงของหยดน้ำมานานแล้วแบบ เมื่อ สมัยเด็กๆเราคิดว่ามันคือ รูปทรงของเหมือนหยดน้ำตา ตอนนั้นก็คิดแค่ว่ามันคือรูปทรงของหยดน้ำตา แต่ว่า พอย้อนกลับไปคิดมาถึงตอนนี้เรารู้สึกว่ามันเป็น รูปทรงที่มันตอบโจทย์ของงานชุดนี้มากๆเลยก็คือ หยดน้ำตาหยดเล็กๆเนี่ยมันมีน้ำหนัก มากกว่า เรารู้สึกว่ามันมีน้ำหนักมากกว่าขนาดของมันนะแล้วก็การที่มัน ค่อยๆแบบทิ้งตัวลงมาเราค่อนข้างมีความรู้สึกกับการที่แบบวัตถุหนึ่งค่อยๆทิ้งตัวลงมาเพราะรู้สึกเหมือนมันแบบมันแบกรับอะไรบางอย่างที่มันสุดที่พลังของมันจะแบกไว้ได้อะไร ขาของนางเงือกมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณปีที่แล้วที่เรามีปัญหาเกี่ยวกับการทรงตัวนิดหน่อย แล้วเราก็รู้สึกอยู่ๆเราก็นึกไปถึงแบบเจ้าหญิงเงือกน้อยแต่ไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิง เรานึกถึงเรื่องแบบเจ้าหญิงเงือกน้อยที่ตอนที่เขาได้ขามาเนี่ยความรู้สึกของเขาตอนที่ได้ขามาครั้งแรกแล้วพยายามเดินด้วยขาทั้งสองข้างเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่มันน่าสนใจเหมือนกันเพราะว่า สิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งของคน เรารู้สึกว่ามันคือการทรงตัวค่ะ การที่มนุษย์สามารถทรงตัวบนขาทั้งสองข้างตัวเองของตัวเองได้เรารู้สึกมันต้องอาศัยแบบประสาทสัมผัสหลายอย่างรวมถึงแบบความสมดุลในทางร่างกายอะไรอย่างเงี้ย ส่วนทางเลือกของหอยทากเนี่ย พอพูดถึงเรื่องน้ำหนักแล้วก็สาระต่างๆในชีวิตที่เราแบบแบกมันไว้อะคือในหนังสือของมิลันคุนเดราเนี่ยมันมีตอนหนึ่งที่ตัวละครเขาคิดว่าเขาพอใจที่แบบไม่ว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหนเขาก็แบกไลฟ์สไตล์ของเขาไปด้วยอะเหมือนเขาบอกว่าเขาเปรียบเทียบตัวเองเหมือนกับ เขาเป็นหอยทากที่แบกบ้านไว้หรือว่าทุกวันนี้เราก็ไม่ได้ต่างอะไรจากหอยทากแล้วเราก็เกิดความคิดขึ้นมาว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นหอยทากเราเกิดมาแล้วเราก็มี แบกเปลือกหอยไว้อย่างนั้นน่ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า เปลือกหอยที่เราแบกไว้อะจริงๆแล้วมันหนักหรือมันเบา ซึ่งมันก็จะปรากฏอยู่ในงานชุดนี้ด้วย แล้วก็อีกข้อหนึ่งคือปริมาตรของความคิด เราค่อนข้างหมกมุ่นอยู่กับ ความคิดมากๆมันมีการวิจัย ที่บอกมาว่าใน1วันเนี่ยสมองของคนเนี่ยผลิตความคิดประมาณ 60,000 ถึงแสนกว่าเรื่องซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องที่แบบวนๆซ้ำๆกันเราก็มีความคิดว่าถ้า 60,000 ถึงแสนกว่าเรื่องเนี่ยมันมีน้ำหนักมันจะหนักขนาดไหนแล้วก็เราจะสามารถที่จะแบกความคิดแบบนั้นได้ยังไง ในเพนติ้งของเรามันเหมือนกับเรา สะท้อนภาพของคนในยุคสมัยเราอะเพราะฉะนั้นในความรู้สึกที่ถามกันคนส่วนใหญ่จะถามว่ามันมีความเหงาความเศร้าความรู้สึกแปลกแยกหรืออะไรเงี้ย คือทั้งหมดทั้งมวลมันก็ คือยุคสมัยพวกเรา คือเราชอบมากที่ เวลาที่คนเดินมาดูงานแล้วงานเราเนี่ยสามารถดึงความคิดความรู้สึกบางอย่างของเขาที่มันหลบอยู่แล้วมันแบบพุ่งขึ้นมาเราชอบมากที่เวลาคุย คุยกับ ผู้ชมแล้วแบบเขาจะบอกว่าพอดูภาพเนี่ยแล้วเขา ความรู้สึกบางอย่างเขาแบบพุ่งขึ้นมาเราคิดว่าอันนั้นอะเราประสบความสำเร็จในการสื่อสารกับคนดูเพราะฉะนั้น งานเพนติ้งเราเนี่ยจะไม่ใช่งานที่เล่าเรื่องโดยละเอียด จะไม่ใช่ประโยคบอกเล่าที่แบบคนนี้ไปทำอะไรอะไรเงี้ยมันบางทีมันอาจจะเป็นอะไรที่มันพุ่งขึ้นมากลางประโยคโดยที่ไม่มีประธานกริยากรรมแต่ว่าคนที่แชร์ประสบการณ์หรือว่ามีอารมณ์ความรู้สึกอย่างที่เราพูดมาเนี่ยมันสามารถสื่อสารกันได้แล้วเราเชื่อว่าภาพวาดหนึ่งภาพคงเคยได้ยินที่ว่าภาพหนึ่งภาพมันแทนคำพูด เป็นล้านคำเพราะฉะนั้นเราพยายามที่จะไม่พูดมากเพราะเราเชื่อว่าภาพเราพูดแทนได้ แล้วการที่เรา พูดเยอะไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องส่วนตัวซึ่ง มันอาจจะไม่สอดคล้องกับ ประสบการณ์ของผู้ชม